ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ CoolCool
คุณครู
มึงเป็นไรลิ้นห้อยเหรอ คือเราเล่นไปแล้วเกมนี้เนี่ย School Labyrinth แต่ว่าครั้งที่แล้วเราเล่น Easy คนดูบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่น normal ล่ะครับ พี่เล่น Easy มันกระจอกไปหรือเปล่า คือพี่ดูถูกคนดูเหรอครับ เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ คนอย่างพี่เนี่ยนะจะดูถูกคนดู คนรู้อะไรวะคนรู้อะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นแบบ
คุณรู้คุณรู้เป็นใครอะ
normal แล้วพี่บอกเลยว่าจะเป็นหนังคนละม้วน เพราะว่า normal กับ easy เนี่ยระดับความยากแตกต่างกันมาก easy เนี่ยให้จุดเทียน 3 ดอก จุดเสร็จเมื่อไหร่ผีถึงจะมาใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น normal อ่ะผีมาตั้งแต่แรกเลย อันนี้คือตึงจริงแน่นอน เพราะฉะนั้นจอยเข้ามาทุกคน แล้วเราแบบตายได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นด้วยนะครับ ต้องบริหารการตายดีๆ easy เนี่ยมันตายแบบ unlimit ไง มันก็ง่ายไง แต่ว่าวันนี้ไม่ง่ายแน่นอน ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าด้วยต้องคอยให้กำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็แบบคอยช่วยเหลือกันให้ดีว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะโอเคป่ะ เพื่อนฟิล
ว่าไงเพื่อนนัด
ทำไมเธอไม่มีลูกตาอีกแล้วล่ะ
ทำไมจมูกเธอบานจังเลยอ่ะ
ทำไมปากเธอแบะงั้นนะ
ทำไมแล้วมันทำไมแล้วมันทำไม
ทำไมหน้าเธอย่นอย่างนั้นนะมาเริ่มวันนี้ normal อย่าให้เสียชื่อ หาทางออกให้เจอ เจอผีก็บอกกันด้วย ปิงกันบ่อยๆเข้าใจไหมหัวหน้าห้องเนี่ยสั่งอ่ะมึงไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครฟังกูเลย อย่าตายแล้วกัน เก่งนักก็ไปเลยแล้วกัน
เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราไม่หลุดของเหรอปั้น
หุ่นมาหุ่นมา
ไม่ทำไมไม่เช็คห้องใกล้ๆก่อนวะ
หลุด
ไปไหนกันเนี่ย
เออ
ผมตามพี่คิงมา พี่คิงหุ่นมานะหลังพี่อะ
ไหน
นั่นอะหน้าพี่เลยอะ เห็นไหมน่ะเนี่ย
พอพี่มีใบวาร์ปกับจุดเริ่มต้น
เช็คห้องใกล้ๆก่อนทุกคน
อ้าว แล้วผมมา
พี่อยู่จุดฟ้านะ
มันพังประตูแล้วพี่
มีปีเสียปีเสียปีเสียกับยาเม็ด
เจออะไรไหมคุณ
พี่คิงมันมาแล้วพี่ดูให้ผมด้วยเอ้าแล้ววับไปคนเดียวทิ้งผมไว้ทิ้งผมไว้คนเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
เพื่อนชั่วไงล่ะเพื่อน
มาดึงผมหน่อยใครก็ได้
คุณ sanity ฟิลรถ
กำลังไป
sanity ฟิลรถ
คุณพี่เห็นหุ่นแล้ว คุณมองมันไว้นะ
มามองอยู่
เดินมาเดินมาแล้วมองมันไว้ คุณเราต้องสวนมันไปว่ะ เราต้องสวนมันไปว่ะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีอะไรแล้วคุณเร็ว
เฮีย ชิบหายแล้วโอ้โหแล้วมันมองฟิวมันน่ากลัวเดี๋ยวคุณอ้า
คุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ
อยู่ที่ดาว
ผีซามูไร
สมุดเหรอ
อีสมุนไร
ปันเร็ว
เรือสมุด
มันวิ่งมาแล้วพี่
ปาอะไรใส่มันหน่อยดิ
มันวิ่งมาแล้ว
ปาอะไรใส่มันหน่อย
ไม่มีพี่
มันตามมึงปั้น ไม่ได้ตามกู
เอา เอา
อ้าวเฮีย คุณอยู่เฉยๆพี่จะดึงคุณเอง คุณมีผีในห้องน้ำด้วยซาดาโกะ
ชิบหายแล้ว
ปิดห้องน้ำหญิงก่อน
เดี๋ยวไปไง โอ้โห
คุณเดินมาเร็ว คุณมองมันนะเอาคุณเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวพี่มองให้เดี๋ยวพี่มองให้คุณเดินไปข้างหน้า
เออ โอเคโอเคโอ้คุณซามูไร
ดึงผมด้วย
เฮ้ยเจ้าโซ่
โอ้ ชิบหายแล้วฟิวไม่มี first aid นะ
คุณ
ดึงได้ไหมพี่มันน่าจะดึงได้นะ
ดึงได้เลย
พี่คิงมี perk เลยพี่คิงมี perk
อ๋อเหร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 อ
ดึงฟรีได้เลยไม่ต้องใช้ไอ้นี่แล้ว
ปั้นไปดึงพี่นัทไปดึงพี่นัท
ไม่ต้องดึงพี่ลุกแรงแล้ว
งัดไปแล้วพี่
อ๋อเหรอ
คุณซามูไรวิ่งมาหาพี่อีกแล้ว
หาย
เฮ้ย
พี่ฟิวมองมันนะพี่
อะให้มองมันไว้เหรอมองอยู่มองอยู่
มองหุ่น มันตามผมปะ
คุณซามูไรมาตามพี่มา
คุณไปไหนแล้วเนี่ย
คุณ
คุณมานี่เร็วไปไหน
คุณ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย
ซามูไรมาตามพี่มา
อุ้ย
โอ้โหหุ่น
ไฟดับอ่ะไฟดับไฟดับไฟดับ
คุณวิ่งไป คุณซามูไรไม่เห็นเราดับไฟ
สามตัวอยู่ตรงผมพี่ช่วยผมด้วย
เราต้องอย่าวิ่งเราต้องอย่าวิ่งคุณถ้าวิ่งแล้วมันรู้ ปิดไฟด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไม่ได้วิ่งนะอุ้ยไม่ได้วิ่งอ้า
มันไม่เข้าตู้ไปอ่ะคุณ
พี่
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
คุณสามตัวอยู่กับผมพี่
มันต้องจูเกมเนี้ยคุณอยู่เฉยคุณ
อืม
อันตายกี่รอบแล้วเนี่ย
มันดักอะ
คุณปิดไฟแล้วก้ม
เข้าตู้แล้ว
คานมาคานมาคานมาเดี๋ยวดึงให้
เข้าตู้
กำลังไปพี่
เข้าตู่ตู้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 
เหมือนอันนี้เลยอะ มนุษย์ตะขาบอะคุณไปคานต่อยปั้นดิมาออกมาออกมา
พี่เจอกุญแจยัง
เจอแล้วเจอแล้วมีกุญแจอยู่ดอกนึง
ตามผมมาตามผมมาผมฝากไปห้องนั่นแหละพี่มีเทียนอยู่
นี่เหรอ
ห้องข้างหน้าเลย ห้องนั้นแหละพี่
กุญแจ เปิดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ให้แป๊บนึงกำลังเอา barricade ออก
ช่วยกันทำ
โหถ้าดึงได้อย่างนี้โอเคอยู่ถ้าไม่ต้องใช้ first aid อะ แต่ว่าเกมนี้มันต้องย่องเว้ยมันไม่ต้องแบบเดินเร็วหรือวิ่งต้องปิดไฟด้วยเวลาแบบใกล้ๆผีอะ
อืม ไอ้คิงมันหายไปไหนเนี่ย
มันไปทำอะไรมันคนเดียวไม่รู้คุณ
อยู่นี่
ห้องนี้ล็อกอะพี่ไปต่อไม่ได้มีกุญแจปะ
ใครมีกุญแจมาเปิดหน่อยมีกุญแจปะ
ไม่มี
หมดเลยพี่ เทียนมันอยู่ฝั่งนู้นอะ
ไอ้คิงมันอยู่ตรงนั้นด้วยใช่เหรอคิงเปิดให้หน่อยดิ
เปิดไรไม่มีกุญแจ
เทียนมันอยู่ฝั่งพี่คิงอะ
กูมึงเห็นกูไหมเนี่ยมึงอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดินออกมาดิเออเนี่ยพวกกูอยู่นี่
คิงมึงหากุญแจมาเปิดประตูให้กูเร็ว
ไม่มี
คุณเปิดประตูทำไมฮะมันมาแล้ว
อะไรอยู่หลังพวกพี่กันอ่ะ
คุณหลังเข้า
เปิดประตูอะไรฟิวไม่ได้เปิด
ชิบหายแล้วก็ล่วงกันหมดเนี่ยคอยดู
ผมโดนผมโดนเดี๋ยวเด็กมันวิ่งตามผมปะ
ตามกู
นั่นไง
น่าจะพี่ใช่ไหมฟิวโดนฟิวโดน
มันเอาผมอะ
พี่โดนพี่โดน
ตามพี่
อ๋อสองคนเลย
เฮ้ยล่วงหมดเลย
โหร่วงหมดเลยคิง
สามคนเลย
ทำอะไรกัน
มึงอะไปไหนเนี่ย
เพื่อนชั่วไงล่ะ
กดเกิดเลยดีไหมแต่มันไกลอยู่นะ
มันเกิดได้แค่3 ครั้งคุณ
เออ
เราใช้ไปแล้ว2 ครั้ง
แต่นี่มันลดจนจะเหลือไอ้นี่แล้วนะไอ้หลอดแดงอะ ลดสุดนี่คือจะเป็นยังไง
เนี่ยตายเลย
ตายเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปชุบให้ใครที่นอนอยู่นั้น
ไปเลยพี่ผมตามหลังพี่อยู่
เดี๋ยวกูเพิ่งเกิดไม่เหรอผีแม่งวิ่งมาแล้วอ่ะ คุณก้มต่ำหน่อย
จริง
ฮะฟิลก้มอยู่แล้ว
นี่ผม
มันไปหาใครอ่ะ
มันวิ่งทั่วมาพี่เปล่าแบบพี่คิง
อ่าคิงไง
ไปเลยพี่
ฟิลน่าจะกำลังจะเกิดเหมือนกัน
โอ้โหทำไมถึงจะรอดจากซามูไรอ่ะ
ไปเลยพี่นัท
อย่าวิ่ง
เดี๋ยววิ่งอะไรมันรู้ว่าอยู่ตรงไหน
วิ่ง
ไม่น่าทันไม่น่าทันจะหมดแล้วหลอดแดง
ทันทัน ทัน
ทันเหรอ
เอา
ไม่ทัน
ไม่ทันเอาเราตายเลย
ตายดิก็มัน respawn หมดแล้วอ่ะ
ห้องนี้มีเทียนพี่ห้องนี้มีเทียนตามผมมาเลย
จุ ดเลยจุดเลยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่
ทะเลาะกับคุณกายวิภาคก่อน
คิงไปเร็วๆพี่
ทำอะไรใครเลื่อนอะไรเล่น
เร็วเร็ว
เฮ้ยทำไมหุ่นมัน
มันมาแล้วพี่
พุ่งจังวะ
ใครทำอะไรอะปั้น
ทำอะไร ผมเลื่อนผมไม่นี่ไง แอปตู้
ใครเลื่อน
เชี่ยหุ่นแม่งพุ่งมาก
ปิดเลยพี่คิง เลื่อนอะไรไม่ได้เลื่อนอะไรเลย
โอ้โหอยู่นี่ปั้น
เสียงซามูไรอะเดี๋ยวพี่
เอา ไปไหนแล้ววะ หุ่
ตู้ผมพี่คิง
นวิ่งไปหาใครไม่รู้นะทุกคนต้องเปิ
ซามูไรมันตามเสียงพี่ ซามูไรอะ
ดไฟทาง
เวลากระดิ่งมันจะวิ่งตามพี่
เปิดไฟทางเดินบ้างนะคนพวกเราเนี่ย
ได้เลยครับ
กูหลบก่อนเลย
หุ่นนี่มันเดินพลาดมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กระดิ่งระวังอย่าให้มันดังนะเดี๋ยวซามูไรมา
แค่คานเราก็รอดจากซามูไรแล้วคุณ มันตาบอด
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปตามกิ่งเนี่ยกิ่งใครเนี่ย
กิ่งพี่คิง
หวยเอ้ยกิ่งมือได้ผ่านกิ่งได้ไหมไอ้กิ่งปั้นกูโดนแน่ปั้นหลังเข้าแล้วปั้นหลังเข้าปั้น
หุ่น หุ่นนี่พี่
หลังเข้าปั้น แม่งเอ้ย
โอ้ตายหุ่น
กูเดินอยู่ดีๆกิ่งดังเฉย
โดนหุ่น
ตรงนี้มีกุญแจป่ะมาเปิดห้องนี้ให้หน่อย
มีครับมีห้องนั้นมีเทียนพี่กำลังไป
เดี๋ยวส่องให้ไปรีบๆเปิดเร็ว เปิดเร็ว เปิดเร็ว เปิดเร็วปั้นเร็ว คลิกขวาปั้น
เปิดแล้วเปิดแล้วพี่
เดี๋ยวพี่จุดเองมองไว้หน่อย
มองอยู่
มองให้หน่อยมองให้หน่อย
มองอยู่พี่มองอยู่
จุดแล้ว มีคอมด้วยก
ตรงนี้มีคอมผมกดอยู่พี่กดคอมอยู่
ดคอมเพื่อหาทางออกเพื่อนฟิว
เสร็จแล้วพี่ ต้องไปอยู่เปียโนก่อนไหมหรือว่าจะไปเลย
โดนแน่โดนผีเป็นโนแน่
จริง
ประตูห้องแม่งเสือกล็อก2ประตูด้วย
พี่ตาตรงนี้มีของแล้วนึงพี่
เก็บเลยเก็บเลยพี่มองให้อยู่
ยา
ไปนะ
ยากระบาด ไปด้วย ไปด้วย หลังเข้าพี่
ห้องล็อก
ผมมีกุญแจ
เปิดเลยเปิดเลยเหี้ยอะไรแดงๆเต็มเลยข้างในอ่ะ
เปิดแล้วพี่
อะไรวะเนี่ย
ฟังเปียโนมาเร็วตรงนี้มีเทียนด้วย
วาย จุดเทียนแป๊บจุดเทียนแป๊บ
ครบแล้วนี่
หาทางออกเร็ว
ครบแล้วนี่
จุดขาวทางออก ปันเราต้องมีของในการต่อสู้กับผีด้วยนะเว้ย
ทำไมอยู่กันสองคนอ่ะ
ผมมีแต่ทางดับเพลิงอะ
ก็ไอ้คิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้คุณ
คิงไปไหนอ่ะ
ซามูไรมาพี่
ฉีดเลย ฉีดเลย สวน
วิ่งเร็ว
ไป
วิ่งเร็ว ผมวิ่งไม่ได้แล้ว
ทางขวานี่ปั้นเร็ว
วิ่งไม่ได้แล้ว
ใช่ปะวะใช่ทางนี้ปะวะ
ใช่พี่ใช่ใช่วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไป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  ไอ้คิงอะ
ออกซ้ายพี่ออกซ้ายพี่มาตันปะ
ไม่รู้
ตัน
เดี๋ยวมันต้องพัง barricade ก่อน
ไอ้ปั้น
มันต้องพัง barricade พี่
มันตามมึงไปแล้ว ล้มป่ะ
ตาย
ล้มป่ะล้อมหนึ่งล้อมเดี๋ยวเอาไปชุบ
ล้มพี่ ล้มล้มล้ม
เดี๋ยวไปชุบถ้ามันไปแล้วบอกด้วยนะ ถ้ามันเคลียร์ทางเดินแล้วบอกด้วย
ได้ครับ
มันไปยัง
ยังพี่มันจะสตันอยู่
แล้วหุ่นกายภาคอะไอ้กายวิภาคอะมันไปแล้วชัวร์ป่ะเนี่ย
ที่ไหนวะ ไปแล้วพี่ไปแล้ว
อยู่เฉยอยู่เฉย ลุกขึ้นมา คุ้มกันพิษหน่อยนะ
อยู่ห้องกระจายเสียง
ได้ได้ พี่พังเลยเดี๋ยวผมดูให้
กำลังแหวกโต๊ะอยู่ รอสักครู่ไอ้คิงมึงอยู่ไหนของมึงเนี่ย
อยู่ห้องกระจายเสียง
มีเวลา5 นาทีมึงไปกระจายอะไรของมึงเนี่ย วิ่งมาตรงนี้เร็ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงกิ่งแล้ว
จุดขาวอยู่ไหนอะ
จุดขาวอยู่ไหนวะปั้น
ทางนี้พี่ จุดขาวมันหายไปแล้วเหรอมันไม่มีแล้วอะ
เออ
แต่เป็นไรพี่ผมมีเข็มทิศ
พี่ไปดูหนูพี่ไปดูเฮ้ยนี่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 อะไรนี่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 
ผมมีเข็มทิศกำลังไปพี่
นั่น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 ป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียว
ออกขวาพี่ออกขวา
ขวาไหนวะ
ออกขวาหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไปก่อนเลย
ขวานี้ไหมต้องมีกุญแจอะ
ไอ้เฮียไม่มีกุญแจปั้น หาเร็ว
หรือทางนี้หรือทางนี้ ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถึงแล้วพี่ข้างหน้าเอง
ไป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 พวกเราต้องรอดไอ้คิงอ่ะมันรอดไหม
มันเงียบไปแล้ว
กูถือดับเพลิงแล้วเนี่ย คิงกูโยนแท่งไฟเขียวไว้ให้นะ
จริงวะเนี่ย
นั่นไงมันเดินตอกแตกอยู่ตรงนู้นนู่นไกลๆมาแล้วคุณไปเลยมันมาแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้วคือหมายถึงอะไร
ไอ้คิงอ่ะจะถึงแล้วเข้าไปเลย
มาถึงใกล้มา
แล้วเพื่อนฟิลล่ะเพื่อนฟิล
ตายห่าตายห่าไปแล้ว
อ้อมไปอ้อมไหนอะห้องล็อกอะ
ไม่ไม่ต้องเข้าห้อง มึงเดินตามไฟเขียวมานั่นน่ะนั่น
วิ่งตรงมาพี่ตรงมา
มาตามควันมาเร็ว
น่ะนั่นน่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
เข้าเลยปั้นพวกเรารอดแล้ว
โอ้คุณจำแมปได้
เฮ้ย ในที่สุดพวกเราก็ผ่านเนี่ยเพื่อนฟิลไปดูฉากจบของ normal ดิ เราก็ตื่นมาตอนเช้าอีกครั้งไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะรอดจากเหตุการณ์นั้นอีกรอดแล้วเราก็กลับไปจุดเทียนเหมือนเดิม แต่ว่าหุ่นกายวิภาคยังคงไม่หลับไหล
อ้าวไม่ใช่หุ่นกายภาพเหรอเห็นคุณเรียกหุ่นกายภาพ
หุ่นกายภาพบำบัดคุณอย่ากวนตีนคุณอะเอาละครับเราก็จบแบบ
กายภาพ
normal เอ้ามันง่ายจังวะ
แต่ฟิลตายนะ
จบเรียบร้อยสำหรับ School Labyrinth แบบ normal นะตอนแรกคิดว่าจะตึงกว่านี้แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเราเป็นนักเรียนดีเด่นก็เลยทำมันไอ้คิงมันเล่นคนเดียวเลย
เล่นคนเดียว
วันหลังมึงไปสร้างห้องเดี่ยวเล่นคนเดียวแล้วมึงก็วิ่งไปถ้ายังอยากดูอีกเดี๋ยวคราวหน้าจัดแบบ hard เลย hard นี่เงื่อนไขก็คือยังไงเดี๋ยวดูก่อนดิตายได้แค่2ครั้งแล้วก็แบบศัตรูจะมี skill พิเศษด้วยต้องระวัง nightmare ก็คือตายไม่ได้ ตายปุ๊บจบเลยวันนี้พวกเราทั้ง4คนขออนุญาตลาไปก่อนนะทั้งหมดทำความเคารพ
โคตรตึง
พอ
บายบายค่ะ
อ่า
ดีครับ
คุณครู <laughs>
เฮ้ย